คำคุณศัพท์พื้นฐานเลยนะคะยาวนะคะช้างนะคะช้าง สั้น ตั๋วนนะคะตั๋วนเวลาเราจำคำคุณศัพท์เป็นคำตรงข้าม หรือคำกริยาเป็นคำตรงข้ามกัน มันจะทำให้เราจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะคะช้างกับตั๋วนนะคะสวยนี่ก็คือเปี้ยวเลี่ยงหล่อก็คือช่วยดูดีนะเอาขั้น ดูดีก็คือสวยหล่อนะคะ แต่เป็นคำผสมแค่นั้นเองนะคะ อาจจะเจอคำว่าสวยนะ เหม่ก็ได้นะคะ เราจะใช้คำไหนนะใช้เพี้ยวเลี่ยงใช้เหมยก็สังเกตเยอะๆนะ ว่าคนจีนเขาใช้คำไหน อย่างเช่นแบบ วิวทิวทัศน์เนี้ยนะคะเขาก็ไม่ใช้คำว่าเพี้ยวเลี่ยงนะเขาจะใช้คำว่าเหมยตรงนี้นะคะเฟิงจิ่งทิววิวทิวทัศน์เนี่ยเฟิงจิ่งเหินเหมยนะคะ น่าเกลียดโฉ โฉ โฉเหม็น ตรงข้ามกับเหม็นก็คือหอมนะคะเชียงนะคะเชียง เราสามารถไปสร้าง เป็นคำนามผสมได้ใส่ฉุยเข้าไป นะฉุยก็คือน้ำใช่ไหม เชียงฉุยก็คือน้ำหอม หนานนะคะยากง่ายหลงยี่ หลงยี่นะคะง่ายแบบไม่ซับซ้อนเราเรียกว่าเจียนต้านนะ เจียนต้านซับซ้อนฟู่จ๋าหัวโพ ร่าเริงนะคนแบบ extrovert ใช่ไหมชอบพบปะผู้คนนะคะเราจะเรียกว่า ไหวเชี่ยงนะไหวเชี่ยงถ้า นะเป็นคนที่ introvert ไม่ชอบคุยอะไรอย่างเงี้ยนะชอบเก็บตัว นะคะ เน่เชี่ยงนะเน่เชี่ยงใจดีมีเมตตา善良นะคะ善良冷静ใจเย็นนะคะหลานตัวนะคะขี้เกียจ บางทีก็ได้ยินคนจีนเขาพูดหลานเฉยๆนะ ขยันหรือพยายามหนูลี่เอาจริงเอาจังนะ认真นะ认真酸นะคะเปรี้ยวเถียนหวาน ขู่ขมนะล่าเผ็ด เฉียนเค็ม นะ ชิงตั้นจืดนะคะรูปทรงภาษาจีนก็คือ形状นะ形状กลมนะ圆形นะ圆形วงรีนะถั่ว圆形ถั่ว圆形สามเหลี่ยม三角形三ก็คือสามนะเจียวก็คือเป็นมุมนะ เป็นสามมุมเนี่ยซื่อสี่ใช่ไหมซื่อฟังฟังก็คือด้านสี่ด้าน ซื่อฟัง形สี่เหลี่ยม ปาเจียว นะแปด แปดก็คือปลาใช่ไหมแปดเหลี่ยม หกเหลี่ยมก็อะไรลิ่วนะคะ ลิ่วเจียวสิงนะคะ